สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอ พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาจุดพลังคิดกับต้นคิดกันแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีจ้าต้นคิด
อาจารย์ครับน้ำลายที่เหนียวๆของคนเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างเหรอครับ
น้ำลายของคนเราประกอบด้วยน้ำร้อยละ 99.5 อีกส่วนเป็นเมือก และมีค่า pH อยู่ระหว่าง 6.2 ถึง 7.4 จ้า
และน้ำลายของคนเรามีประโยชน์ยังไงล่ะครับ
น้ำลายของคนเราช่วยทำให้อาหารอ่อนนุ่ม เคลื่อนที่เข้าสู่หลอดอาหารได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ในน้ำลายยังมีเอนไซม์อะไมเลสช่วยทำหน้าที่ย่อยแป้งให้มีขนาดโมเลกุลเล็กลง แต่เนื่องจากอาหารอยู่ในปากในช่วงเวลาสั้น การย่อยในขั้นนี้จึงเกิดขึ้นได้น้อยจ้า
และเพื่อนๆทราบไหมครับว่าน้ำลายของสัตว์มีประโยชน์เหมือนน้ำลายคนหรือเปล่าส่งคำตอบเข้ามาต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี